สวัสดีค่ะ ทักทายวันศุกร์นะคะ วันนี้เป็นศุกร์เป็นวันที่ดี เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่แบบ ทุกคนก็ทำงานก็จะรู้สึกว่าเออวันศุกร์แล้วดีใจนะคะ วันนี้เก๋ก็ ดีใจกับทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้วันศุกร์ก็เป็นวันอะไรที่ดีๆ สุขหันษาสุขมีความสุขนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้เจอกับเก๋หลายวันหลายวันนะคะ วันนี้เก๋ก็ได้มาทำคลิปวิดีโอยาวนะคะ เพื่อลงใน stream นะคะ เพื่อจะเขาเรียกว่าติดตามเพิ่มผู้ติดตามทำให้อ่าเขาเรียกว่าการสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งของของ Facebook หรือว่า Reel หรือ stream ของเรานะคะ ก็เป็นการ อ่า หาเงินง่ายๆ รายได้ดีนะคะ การทำคลิปสิ่งที่เรา เขาเรียกว่าเป็นการนำเสนอเรื่องราวดีๆ แล้วก็สิ่งที่เราทำอยู่แล้วเนี่ย ให้ไปเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ก็เช่นมาทำคลิปนี่แหละ มันก็เหมาะกับคนที่แบบ ไม่มีเวลาไปไหนไม่ไม่สามารถที่จะไปนู่นไปนี่ได้แล้วก็ทำสร้างรายได้อ่าทำคลิปที่บ้านได้ ก็เป็นการนำสื่อเรื่องราวสิ่งที่เราเจอเนี่ยมาบอกต่อเล่าแจ้งให้กับทุกคนรับรู้รับทราบนะคะ ซึ่งเก๋ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ที่ทำคลิปวิดีโอเหมือนกัน แต่ว่าของเก๋ก็จะเป็นคลิปเรื่องของเกษตร แล้วก็เรื่องราวที่เราทำว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำก็คือเก๋ก็เป็น สมาชิกสภาเกษตรจังหวัดมุกดาหารนะคะ ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านพืชนะคะ เก๋ก็ทำเรื่องของพืช เช่นเรื่องของการแปรรูปสินค้าเกษตร ก็มีไวน์มีหม่อนมีมะมีมะม่วงนะคะ มีอ้อย แล้วก็ สิ่งที่เก๋สร้างรายได้ก็จะเป็นแหนแดงนะคะ ซึ่งเก๋ก็ทำถ้าใครสนใจศึกษาก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะคะ เราไม่คิดตังค์นะคะ ศึกษาฟรี ถือว่าเราเป็นตัวแทนของสภาเกษตรแล้วนะคะ เราก็จะทำหน้าที่ของเราดีที่สุด แล้วก็สามารถปรึกษาเราได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของแหนแดงนะคะ สามารถมามาพูดคุย และแลกเปลี่ยนที่ฟาร์มได้นะคะ มากินจิบกาแฟ แล้วก็พูดคุยเรื่องของเกษตร หรือว่ามีปัญหาอะไรสามารถที่จะรับเรื่องเรื่องราวที่จะไปส่งต่อได้นะคะ อีกภารกิจหนึ่งที่เก๋ทำอยู่ตอนนี้ก็คือนะคะ พอดีเก๋เป็นสมาชิกอ่าเป็นกรรมการของกองทุนฟื้นฟูนะคะ คือเก๋ก็มีส่วนช่วยที่จะอ่าเขาเรียกว่าตอนนี้ก็ จะประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนนะไปเลือกตั้งนะคะ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะคะ ก็ไปดูสังเกตหน่วยเลือกตั้งของเรานะคะ ว่าเราน่ะ อยู่ตรงไหนอ่าคนที่จะมีสิทธิ์คือคนที่เป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทุกคนไหนที่เป็นสมาชิกก็สามารถที่จะไปเลือกตั้งได้นะคะ เลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรเพื่อเป็นกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรในระดับประเทศนะคะในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกหก เวลา แปดโมงถึง สามโมงนะคะ ถือบัตรประชาชนเข้าคูหากาเบอร์ที่รักกาเบอร์ที่ชอบหนึ่งเบอร์เท่านั้นนะคะ ซึ่งภาคอีสานเรานะคะ คนที่สมัครประมาณ ห้าสิบสอง คนสามารถ มีสิทธิ์ ห้าสิบ คน แต่เราเลือกได้แค่หนึ่งคนนะคะ แต่ภาคอีสานเรา เลือกได้แค่เลือกอ่าเขาเรียกว่า อ่าเป็นตัวแทนได้แค่เจ็ดคนนะคะ อย่าลืมนะคะเข้าคูหากาเบอร์ที่เราชอบนะคะ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ